นั่นคือวิธีการและความสุชื่นในตอนเช้า Good morning my n e i g h b o r Fuck you I'm sleeping Yes Yes Fuck you too สุชื่นตรงไหนวะเดี๋ยวไปกับบอยแบนด์โยนกรเป๋าพี่อ๋อเลย Way เฮ้ยไม่เพลงคุณจังวะ อาลีโอเลยเราเป็นชายในกระจกนี่หว่าเฮ้ยเสียงใช้ได้มึงใส่กาแฟเสียงน้าตัวเองทำใหม่

ใหญ่เปล่ารู้มีคนตอบว่าใหญ่กว่าทำหน้าเป็นอาเจียนเปลี่ยนเพลงเหี้่เลยกูหลองอ๋อ,อไม่ไม,ไม่เไรก็รลอกได้อยู่เดวิดไม่นำเหี้ยเลยวะเนี่ยหนูโลกทิ้งหาย และนี่ก็คือคลิปปรดของผมในคลิปนี้นะครับแต่ในการมาแล้วเต้นเต้นมาแล้วไม่ชอบเพลงอ่ะมาแล้วยกแก้วแมงจัดอยากดูต่อปะไม่อะอยากดูต่อดิไม่อะพอแล้วจริงๆงั้นกูเลิกทำแล้วนะอ่ะยังไงมีพิรุษ